สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาปลูก กะหล่ำนะคะเนาะ กะหล่ำที่แม่แก้วเพาะไว้ในกระถางนะคะ3กระถางเนาะแม่แก้วได้ปลูกไป1กระถางแล้วนะคะ เมื่อมี4ใบเราก็เริ่มปลูกได้เลยนะคะเนาะ แม่แก้วก็จะทำแปลง ทำไว้4แปลงนะคะแม่แก้วจะลงกระหล่ำ1แปลงนะคะเนาะ ก็จะปลูกห่างระยะประมาณนี้นะคะเนาะ เพราะว่าเพาะเอาไว้นี่ก็ประมาณ10กว่าต้นนะคะไม่ถึง20ต้นเนาะ อันนี้มันจะได้4ต้นแล้วนะคะแม่แก้วก็จะ มีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6ได้ประมาณ6-7ต้นนะคะมันไม่สมบูรณ์เนาะ มันดินมันอาจจะไอ้นี่ไปได้เนาะเวลาเรา แค่ออกปลูกนะคะ ดินอันนี้มันจะ ผสมไว้เป็นดินเหนียวนะคะเนาะแม่แก้วก็จะเอาช้อนนะคะ เอาช้อน งัดออกมาแล้วก็จะนำมาปลูกค่ะเนาะระยะห่างในการปลูกนะคะเราก็ประมาณ1ศอกนะคะ1ศอกนะคะเพราะว่าเขาต้นใหญ่มากเนาะ แม่แก้วก็ทำแปลงเล็กๆนะคะประมาณ1ก้าวนะคะเนาะ ก็จะปลูกประมาณนี้ค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ วิธีปลูกนะคะ ที่ปลูกลงดินนะคะเนาะแม่แก้วก็จะเอา ช้อนนะคะ เอาช้อนตักดินขึ้นมาเลยเนาะ ช้อนตักดินขึ้นมาแล้วเราก็เอาอันนี้ลงไปนะคะ ดินนี่คือแม่แก้วปรุงปุ๋ยคอกแล้วก็จุดฟางไปแล้วนะคะเนาะ แล้วก็เอา ต้นกล้าลงเลย ก็ได้ไม่กี่ต้นนะคะระยะห่างเนาะ บีบแน่นเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่แตกนะคะเนาะมันจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ดินนี่แม่แก้วปรุงเอาไว้แล้วนะคะใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วเนาะ ว่าเราต้องบำรุงดินปรุงแปลงไว้ให้เรียบร้อยนะคะเนาะ เราถึงจะมาลงนะคะ ก็จะ สมบูรณ์หน่อยนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวจะพา ปรุงใหม่ค่ะเนาะอันนี้ใช้ดินถุงกับดินเหนียว ผสมกันนะคะ ใช้ ปลูกแล้วก็จะปลูกตอนช่วงเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาปลูกผักคะน้าต่อนะคะวันนี้ปลูก กระหล่ำก่อนนะคะเพื่อนๆมันอาจจะแสบ นี่ค่ะ คงจะพอดีกับที่แม่แก้วทำเอาไว้เนาะทำแปลงเอาไว้เนาะ ก็ปลูกไว้กินเองค่ะเราก็ทำแค่ เราต้อง